ช่องระฆังทองสวัสดีครับ คลิปนี้เป็นแนวทางฮานอยรอบพิเศษ ของเจ๊ฟองเบียร์ วันที่ 2 ตุลาคม 2568 แนวทางวันนี้วิ่งรูด 3 กับ 5 ฟัน 5 เจาะ 32 34 36 52 54 เม็ดเดียว 59 ชุด 3 ตัว 359 532 และ 438 ชอบเลขตัวไหนอย่าลืมตัดเล่นนะครับ แนวทางโดย เจ๊ฟองเบียร์
เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะครับ เลขมีเข้ามีหลุด ชอบตาม ไม่ชอบผ่านก่อนนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปนี้ ขอให้เฮงๆ ปังๆ ถูกหวยรวยเบอร์ โชคดีเป็นเศรษฐีในเร็ววัน ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องระฆังทองด้วยนะครับ สวัสดีครับ